ครับสวัสดีครับในเช้านี้พามาชมลักษณะของโมก กำลังออกดอกสวยงามครับ เต็มต้นเลยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไม้มงคลนะครับที่ น่าสะสมแล้วก็น่าอนุรักษ์นะครับด้วยความเป็นมงคลตามความเชื่อโบราณว่าเป็น ไม้ที่ส่งเสริมในเรื่องของ ความร่มเย็นภายในบ้านความสุขความสงบ ความบริสุทธิ์นะครับ อันนี้ในเรื่องของความเป็นมงคลนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่ ดอกมีกลิ่นหอม เย็นๆนะครับ ยิ่งถ้าปลูกไว้หน้าบ้านนะครับก็จะส่งกลิ่นทั้งวันทั้งคืนฮะ น่าสนใจมากนะครับเป็นกลิ่นหอมแบบอโรมานะครับเป็นกลิ่นธรรมชาตินะครับก็ สามารถที่จะนำไปสกัดเป็นน้ำหอมเป็นน้ำอบได้นะครับ น่าสนใจมากๆสำหรับ ต้นโมกนะครับ สำหรับดอกของเขาเองเนี่ยมีอยู่2ลักษณะนะครับที่ผมพามาชมเนี่ยก็คือเป็นดอกของลักษณะ โมกลานะครับเป็นดอก สีขาว ชั้นเดียวนะครับ นี่ครับก็จะมีกลีบ ดอกเนี่ยนะครับประมาณ5กลีบนะครับสังเกตดูฮะ มีกลีบดอกขาวๆเนี่ยฮะ5กลีบสวยงาม ขณะที่ยืนถ่ายทำตรงนี้ก็ได้กลิ่นหอมของเขาตลอดเวลานะครับผม น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่ต้องการนำไปปลูกเพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็เกิดสิริมงคล ส่งกลิ่นหอมเนี่ยแนะนำเลยนะครับสำหรับโมกครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของโมกลานะครับอีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นโมกซ้อน นะ เท่าที่ศึกษามาก็จะมีดอกอยู่2ลักษณะก็คือเป็น ดอก ลาและดอกซ้อนนะครับนี่ก็คือ เรียกว่าโมกลานะครับใบก็เนี่ยครับ ยาวประมาณ เซนถึงเซนครึ่งนะครับลักษณะใบความยาวตรงนี้ กว้างประมาณ1เซนติเมตรนะครับสำหรับใบไม่ ใหญ่มากนะแต่ถ้าอุดมสมบูรณ์จริงก็ใหญ่ได้มากกว่านี้ครับ ได้2เซน นะครับ อันนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้ปลูก ได้เติมปุ๋ยเขาตรงนี้นะฮะก็ใบก็อาจจะดูเล็กนิดนึงครับ ชมลักษณะทางกายภาพที่เขาอยู่ตรงนี้ ดอกก็จะร่วงเต็มไปหมดนะครับ สวยงามครับเวลาร่วงลงมาก็สีขาว คล้ายกับหิมะเลยเนี่ย ลำต้นประมาณนี้ครับ ลำต้น สูงได้ ยิ่งปลูกเลี้ยงลงดินก็ถือว่าได้ 4-5 เมตรได้เลยทีเดียวนะครับ ยิ่งถ้าเป็นโมกป่าเนี่ยสูงได้ไม่ต่ำกว่า 10 เมตรนะครับ ถ้าอยากจำกัดในเรื่องของ ขนาดความสูงก็ใช้วิธีการปลูกลงกระถางแบบนี้นะครับ สำหรับการขยายพันธุ์นะครับ ที่ดูจะได้รับความนิยมแล้วก็ได้ลำต้นที่แข็งแรงก็จะเป็นการเพาะเมล็ดนะครับก็เขาก็จะมีฝักนะมีดอกเสร็จก็จะมีฝัก เพาะเมล็ดตรงนั้นนะครับ หรือใช้วิธีการปักชำนะครับเอา กิ่ง กลางอ่อนกลางแก่นะครับปักชำโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนะครับเหมาะมาก กิ่งประมาณนี้ครับ กลางแก่กลางอ่อน ลองปรับชำดูนะครับผม หรือก็มีขายเป็นแบบทรงสำเร็จแบบนี้ก็มีนะครับความสูงมานี้ราคาก็หลักร้อยอยู่เหมือนกันนะฮะ กลิ่นหอมนะครับผม ลมพัดมาหรือว่าเวลาข้าง ในช่วงกลางคืนนี่ก็ได้กลิ่นหอม หอมแบบบริสุทธิ์ครับสีขาวบริสุทธิ์ครับดอกเขาเนี่ยถือว่าเป็นดอกของสีแห่งมงคลเลยสีขาวตรงนี้ครับผม เนี่ย ปลูกไว้หน้าบ้านนี่เหมาะนะครับ ตามตำแหน่งที่ เหมาะในการปลูกก็คือบริเวณหน้าบ้านนั่นเองครับ ผมก็ไว้บริเวณ หน้าประตูทางเข้าบ้านนะครับสองกระถาง ออกดอกมาก็ดูมีความสดชื่นสวยงามส่งกลิ่นหอมครับผม ครับผมก็ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมในทุกๆคลิปครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ